ເອົາ ຄ່າຂັນໝາກເບັງນີ້ ເອົາ.
ດູເອົານະ.
ໂຕນີ້ບ່າວໃຫ້ເຈົ້າເດີ ຜູ້ລະ 10,000 ເດີ ເອົາໄວ້ ບ່າວໃຫ້ເຈົ້າ ທຸຍາ ຂอบໃຈ ທຸ ພີ່ນ້ອງເອີຍເนาะ ຊື້ພวงมาลัย 10,000 เนาะ แล้วก็ให้เด็กน้อยเพิ่นผู้ละ 10,000 พี่น้องเอ้ยเนาะ แทนแทนแทน แทนแทนแทน โอ้ เชะ โอ้ หมาสิขึ้นมากินก่อนล่ะ มีหยังนี่
ปลาหมึก
ปลาหมึก โอ้ กราบสบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ๋ย พบพ้อกับบ่าวบุญ สาละวันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เนาะ พบพ้อกับบ่าวบุญมื้อนี้พี่น้องเอ๋ย บ่าวบุญก็อยู่พี้เด้อเนาะ สิเข้านครไกรสรพรหมวิหารพี่น้องเนาะ ทางเข้าวัดพระธาตุอีหังพี่น้องเนาะ เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ ผู้คนเข้ามากราบไหว้อย่างหลวงหลายเนาะ โดยเฉพาะมื้ออื่นพี่น้องเอ๋ยเนาะ เป็นมื้อวันพระใหญ่เนาะ เป็นมื้อวันศีล แล้วก็เป็นมื้อบุญข้าวประดับดินพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ชาวพุทธเฮาทั้งโลกเนาะ ที่เพิ่นกะเฮ็ดพาข้าวพาน้ำเนาะ เฮ็ดห่อข้าวพี่น้องเนาะ ใส่บาตรหยาดน้ำให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วพี่น้องเนาะ ตามความเชื่อของบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ โดยครอบครัวบุญเองนี่ก็ต้องเตรียมแล้วพี่น้องเนาะ ทั้งแม่ปุ้งเนาะ แล้วก็ทั้งแม่ตุ้ยเพิ่นอยู่ทางบ้านพุ่นเนาะ กำลังกะเกียมห่อข้าวต้มมัดเนาะ แล้วก็บางคนก็เฮ็ดต้นเนาะ ลงไปถวายทางวัด เพื่อส่งส่วนบุญกุศลเนาะ เฮ็ดต้นให้ทางญาติพี่น้องเนาะ หรือว่าพ่อแม่เนาะ ลูกเมียเนาะ อ้ายน้องพี่น้องเอ้ย แล้วแต่ครอบครัวเนาะ ตามความเชื่อแต่บุคคลเนาะพี่น้องเนาะ โดยบ่าวบุญเองก็ต้องเมือแต่เว็นแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพื่อไปเตรียมพาข้าวพาน้ำเนาะ เฮ็ดลงถวายวัดตั้งแต่ดึกๆ เลยพี่น้องเนาะ 3 โมงเช้าเนาะ ลงเฮ็ดพาข้าวลงถวายยาคูเนาะ อยู่วัดพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวบุญสิเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเนาะ ทางภาคอีสานก็เฮ็ดคือกันอยู่บ่เนาะ จังหวัดใดเฮ็ดคือกันแน่ ทักทายสบายดี คอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเนาะเฮ็ดคือกันอยู่บ่โดย <laughs> แต่วุ้นเชื่อว่าก็ต้องเฮ็ดคือกันเนาะภาคอีสานกันเนาะ เข้ามาในมื้อนี้พี่น้องทางเข้าบ้านธาตุก็เป็นไปไสบ่ได้เนาะเข้ามาเยี่ยมมายามน้องเตี้ยพี่น้องเอ้ยบ่าวบุญได้บอกกับเพื่อนว่าตั้งแต่ถ่ายคลิปMV น้องพามีเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเพิ่นอยากกิน ข้าวผัดทะเลว่าซั่นเนาะวันนี้บ่าวบุญก็เลยแวะซื้อข้าวผัดทะเลมาให้เพื่อนมื้อนี้เนาะ มีปลาหมึกมีกุ้งแน่ว่าซั่นเนาะ เพิ่นว่าอยากกินข้าวผัดตั้งแต่พุ่นแหละบ่าวบุญก็เลยซื้อข้าวมาให้ในมื้อนี้เนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ จักเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่อีลูกคุกขัวอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปทักทายสบายดีนำครอบครัวเพิ่นนำพี่น้องเนาะโดย <laughs> ว้าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะมาบาดนี้ กระต๊อบน้อยน้อง สายบุญว่าซั่นเนาะน้องเตี้ย ว้าโธ่เหลือมามาบพี่น้องเนาะ ทางบ่าวเสียงบ่าวลุงเฮิมพี่น้องเอ้ย มาจัดสรรให้เนาะมิดซิด โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะคักแล้วคักแล้ว ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะทางลุงเฮิมบ่าวเสียงพี่น้องเอ้ย ที่ได้มาสุดซอยน้องเตี้ยเนาะมุงหลังคาสังกะสีแอมพาไม้อัดเนาะ โอ้พอได้เพิ่นบ่ต้อง ค้นหัวอีกแล้วเนาะดูดูพี่ น้องเตี้ยก็มานั่งตัดป๊อดอยู่พี่พี่น้องเอ้ยเนาะ กินขนมบ้วยบ้วยอยู่เนาะโอ้ยบ่ได้เข้ามาหากันหลายเทื่อหลายวันแล้วเนาะ
สบายดี
บ่าว
บ่าวบุญสาละวัน
บ่าวบุญสาละวัน <laughs> เป็นจั่งใดอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่ ฮะ
อยู่ดีมีแห้งอยู่
อยู่ดีมีแห้งอยู่ โอ้กินขนมบ้วยบ้วยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ กินจนสิเบิดทงหนึ่งแล้วเนาะโอ้ย โอ้ กินขนมเบิดทงหนึ่งแล้วเนาะ เป็นอะไรอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่อีหล่ะ
อยู่ดีมีแห้งอยู่
อยู่ดีมีแห้งอยู่ เออไปโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้
ไป
ไปอยู่
ไปแต่ตอนเช้า
ไปแต่ตอนเช้า
โดย
เสียงก็บ่ค่อยได้ยินเด้อพี่น้องเด้อบ่บุญก็ยังบ่มีไมค์เนาะน้องเตี้ยบัดเสียงแหบซ้ำบ่เว้าดังๆอะเด้อ บ่บุญแฮงบ่มีไมค์ซ้ำ เนาะ เรียนเก่งอยู่บ่โรงเรียนน่ะ
เก่งอยู่
เก่งอยู่
ได้แต่หมาก 10
ได้แต่หมาก 10 ว้าพี่น้องเอ้ยไปตั้งให้รางวัลแท้นี่ เขียนกี่ลายเพิ่นก็ให้หมาก 10 บ่
นี่
ใช้ เขียนงามอยู่บ่ ฮะ บ่น้องเตี้ย
งามอยู่
งามอยู่ ครูสอนครูประจำห้องเจ้าผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิง
นี่หมักเป็ดอันนี้
หนักแปด ใช้เฮียนยังแหน่ กอไข่คอไข่บ่
ก็ไก่ขอไข่ว่าได้เรียน
เฮียนยังซะ เฮียนเลขบ่
บ่เขียนหนังสือ
บ่
เขียนลาว
ใช่ใช่ <laughs> นี่บ่มักซิบนะ ใช้ให้ปลาลุงเบิ่งเบิ่งฮะ พี่น้องเอ้ย ตัวมอ หัดเขียนตัวมอบ่
เลย
มอหยัง
บ่แมว
มอแมว <laughs> ได้มักซิบพี่น้องเอ้ยเนาะ
มอแมว มันอยากบ่คือกันนี่นะมอแมวตัวนี้
บ่ มอแมว มอแมวก็นอนก บ่ นอนกได้นี่นะ นี่มอแมวนี่ นะ <laughs> ไปโรงเรียนไผไปส่ง
ขอโทษ
พอตู้ไปส่ง
เลย
บ่ได้เอาถีบไปบ่ ฮะ
หัวมันเกิด
บ่ ลุงเฮิมบ่ได้มาหาบ่
บ่
บ่าวบ่ได้มาหาคิดฮอดบ่าวอยู่บ่เนาะ
อย่าฮอด
ฮะ
อย่าฮอด
คิดฮอด แม่นบ่คิดฮอดกันอยู่บ่
เราถามหาเจ้ากูเมื่อไหร่
แม่นใช่บ่
แม่แหละ
ถามว่าแนวใด ฮะ
เราถามว่าจะ ว่าจันว่า มาบุญบ่ได้มาบ่มื้อนี้ บ่ล่ะไปนำบ่บุญ
บ่
ไปนำบ่บุญบ้านป้าบ่ล่ะ
ถามหาบ่าวบุญซุมื้อบ่
หา
พี่น้องอะเนาะ อาบุญมามื้อนี้ก็ เอาแนวแซ่บๆแนวจะมักมาให้กินจะมักกินหยังก็จะบอกกับบ่าวบุญมื้อน่ะ
ข้าวผัด
ข้าวผัด
เลย
วันพุธที่13บ่ ได้ยังต่อไป
ยังบ่แล้ว
ฮะ ยังบ่แล้ว
ยังบ่แล้ว
เดือนเนี่ยบ่ถูกเด้อเดือนนี่ต้องใส่ตัวอแล้วก็ตัวนอ เดือนเก้าอันนี้เด้อเก้าได้นี่เด้อเก้า <laughs> วันพุธที่13เด้อเก้า
น้อยยังบ่แล้ว
ฮะ มันยังบ่แล้วบ่ <laughs> ยังบ่แล้วแล้วเขียนบ่ถูก
ยังบ่ได้ใส่
ยังบ่ได้ใส่สระบ่
เลย แต่ว่าจะใส่ตอนนี้ก็ได้
โดยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ เป็นเดือนเก้าเนาะ พี่น้องเอ้ยโรงเรียนเจ้ามีจักคนในห้องเจ้าน่ะ ຮະ?
46 คน
46 คน
ໂດຍ.
ປ້າ ຟັງເບິ່ງເດີ ปีหน้าບ່າວຊິມາລຸ້ນເบิ่ง เจ้าสิได้ที่เท่าใดปีหน้านะ เพิ่นเสังขึ้นห้อง ป.2 ตอนนั้นอยู่ห้อง ป.1 แม่นบ่
ป.2 ນີ້ຢ່າເວົ້າ.
ຮະ?
ໄດ້ຫຼາຍກວ່າໝາກ 10 ອີກ 400-500 ພຸ້ນແຫຼະ.
ຂຶ້ນ ປ.2 ນີ້.
ໂດຍ.
ຂີ້ໂມ້แท้นี่
ບໍ່ໄດ້ຂີ້ໂມ້.
ຮະ?
ຂຶ້ນ ປ.2 ນີ້ໄດ້ໝາກ
ຮະ?
ໄດ້ໝາກ 100 ພຸ້ນແຫຼະ.
ນະ ໝາກ 100 ກໍມີແຕ່ໝາກ 10 ຫັ້นแหละเนาะ
ໂອ້
ມື້ອື່ນນີ້ລົງໃສ່บาตรบ่มื้ออื่นนี่
ລົງໃສ່บาตร
บ่ ใส่อยู่วัดพระธาตุนี่บ่
ຫຼັກ 12.
หลัก 12
ແຕ່ນ້ອງເຮົາຂຽນແນວໃດ?
ຂຽນ
ເຮົາຂຽນນະແບບນີ້ ເຮົາຂຽນນະ.
ອໍ
ຕ ຕາ ດ ເດັກ ຮ ເຮືອນ.
ອໍ
ອັนนี้ก็ว่า ດ ເດັກ ຕ ຕາ ຮ ເຮືອນ.
<laughs> กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้ แลงกินข้าวแล้วบ่
ເດ້ ນ້ອງເຮົາຂຽນ ເຫັນບໍ່?
โดย
ໝູ່ເຮົາຂຽນ.
ฟังบ่าวถาม กินข้าวแล้วบ่มื้อแลง
ຍັງ.
อยากอยู่บ่
ຢາກ.
อยากอยู่ กินบ่ข้าว กินบ่
ກິນ.
นี่ บ่าวซื้อข้าวผัดมาให้ โห กินเลยบ่
ກິນເລີຍແຫຼະ.
กินเลยบ่ กินเลย แกะเลยเนาะ พี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากกินข้าวผัดตั้งแต่ถ่าย MV น้องพามีพู้น ตั้งแต่เพิ่นไปเป็นนางเอก MV พู้น พี่น้องเอ้ย บ่าวบุญหากะซื้อมาให้เนาะ
ก็อยู่
เปิดเบิ่งเบิ่งหา แม่นที่เจ้ามักอยู่บ่ แทนแทนแทน แทนแทนแทน โอ้ เชะ ผู้มาสิขึ้นมากินก่อนแหละ มีหยังนี่
ปลาหมึก
ปลาหมึก โอ้ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ <laughs> หิวข้าวบ่ ไปโรงเรียนกินข้าวกับหยังไปโรงเรียนน่ะ
กินข้าวกับต้มหมี่
กินข้าวกับต้มหมี่ พี้มีกุ้งนำพี่น้องเอ้ย บาดนี้เนาะ กิน แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ กินหลายๆเด้อ ใหญ่ไวเด้อ มื้อนั้นลุงเฮิมกับบ่าวเสียงเอาหยังมาให้กินมื้อน่ะ
มื้อใด
มื้อก่อนน่ะ คือว่ามีหม้อมีหยัง
ปลาหมึก
ปลาหมึก ป๊า แฮงโตใหญ่ของบ่าวบุญบ่จัก
ຊີ້ນຈ่ຸม
ปลาຊີ້นจุ่ม แซ่บบ่
แซ่บ
พี่น้องเอ้ยเนาะ แซ่บ กินหลายๆเด้อ ใส่ข้าวหลายๆเด้อ พี่น้องเอ้ย <laughs> ປ້າ ມາບັດນີ້ເຮືອນງາມເນາະບັດນີ້ເນາະ. ຝົນຮົ່ວຢູ່ບໍ່? ຫຶ?
ບໍ່.
ຝົນບໍ່ໄດ້ຮົ່ວ. <laughs> ເຕັມຄຳໃຫຍ່ເລີຍເນາະ. <laughs> ໄດ້ກິນດຸຢູ່ບໍ່ນັ້ນນີ້?
ບໍ່.
ບໍ່ໄດ້ກິນ. ຈະກິນຊຸມື້ບໍ່?
ຢາກກິນ.
<laughs> ຢາກກິນຊຸມື້ ຕັ້ງໃຈຮຽນເກັ່ງເດີ ເຫັນບໍ່? ບັດເຈົ້າຕັ້ງໃຈຮຽນເກັ່ງນະ ມື້ໜ້າມື້ໃນນະ ເຈົ້າຮຽນເກັ່ງ ມີຄວາມຮູ້ ມີວຽກມີງານເຮັດ ເຈົ້າກໍຈະໄດ້ກິນແນວແຊບໆຕະຫຼອດ ຍິນບໍ່? ເຂົ້າໃຈບໍ່? ບໍ່ເດີ.
ເຂົ້າໃຈ.
ບັດເຈົ້າຮຽນເກັ່ງ ຈົບມາແລ້ວກະ ຍົງໆ ບັດຈົບຮຽນມາຮຽນເກັ່ງນະ ມີເງິນບາດນີ້ ມີເງິນຫຼາຍແລ້ວກະຢາກກິນຫຍັງກໍໄດ້ກິນ ຍິນບໍ່?
ໂດຍ.
ຕ້ອງຕັ້ງໃຈຮຽນ ແລ້ວບໍ່ດື້ເດີ ຟັງຄວາມຄູ ຄູບອກຄູສອນກໍຟັງເດີ. ໂດຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກິນ ຫິວເຂົ້າແຮງບໍ່?
ຫິວ.
ລູກຫຼານເນາະ ກິນ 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 ຊື້ມາແຕ່ໄກພຸ້ນເດ້ ນາຊາຍພຸ້ນ ຮ້ານແຊບທີ່ສຸດໃນນາຊາຍເລີຍນີ້. <laughs> ໄປໂຮງຮຽນກິນຕົ້ມໝີ່ຕິ?
ໂດຍ.
ບໍ່ ມື້ອື່ນກໍຕື່ນແຕ່ເຊົ້າແລ້ວເນາະ. ມື້ອື່ນໄປບໍ່ໂຮງຮຽນມື້ອື່ນນະ?
ບໍ່.
ໃສ່ບາດເນາະ. ໂດຍ. ມື້ອື່ນເປັນບຸນໃຫຍ່ ເປັນບຸນໃຫຍ່ເນາະ. ໂດຍ. ຄູສອນຫ້ອງກໍຕ້ອງໃສ່ບາດໃສ່ຫຍັງພັກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ອື່ນນີ້ເນາະ.
ໃສ່ບາດແລ້ວກໍໄປຕອນແລງ.
ອໍ ໃສ່ບາດແລ້ວຕອນແລງກໍໄປເນາະ. ໂດຍ. ພໍຕອນເຊົ້າໃສ່ບາດເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນ ກິນ. <laughs> ອຳບໍ່ ຄຳໃຫຍ່ແທ້ນີ້ ສົມວ່າຢາກແລ້ວນີ້ເນາະ. ສົມວ່າຢາກໃຫ້ອຸ່ນຊື້ມາໃຫ້ກິນແລ້ວນີ້. ຫື ກິນເບິດຢູ່ບໍ່? ເບິດບໍ່ ກິນກັນ? ຮະ?
ບໍ່ເບິດ ກ່ອງໃຫຍ່.
ບໍ່ເບິດກ່ອງໃຫຍ່ ເບິດກ່ອງໃຫຍ່ກໍເອົາໄວ້ກິນ ມີຕູ້ອຸ່ນໄວ້ເດີ.
ໂດຍ.
ແມ່ບໍ່ໄດ້ໂທມາຫາບໍ່ແມ່?
ບໍ່.
<laughs> ເປັນຈັ່ງໃດ ມື້ນີ້ກໍແວະມາເນາະ ຢ້ຽມຢາມນ້ອງເຕ້ຍ ແລ້ວບໍ່ໄດ້ມາຫາເພິ່ນແຕ່ດົນແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາມັນກໍຫິວເຂົ້າເລີຍ ອາບຸນກໍຊື້ຂອງໂປດເພິ່ນມາໃຫ້ມື້ນີ້ ເປັນເຂົ້າຜັດທະເລ. <laughs> ດີລະ ດີລະ. ແຕ່ລະມື້ນະນັ່ງຮຽນຢູ່ນີ້ບໍ່? ມາແຕ່ໂຮງຮຽນນະ?
ໂດຍ.
ທຳການບ້ານຕິ? ກິນ ກິນ ຄ່ອຍກິນແຄ້ນເດ້.
<laughs> หมู่หลายบ่ไปโรงเรียนน่ะ หมู่หลายอยู่บ่
หลาย
หลายอยู่เนาะ ดีใจบ่ ซุมอ้ายมาหา ดีใจบ่
ดีใจ
อยากให้มาซุมื้ออยู่บ่
มา
มื้อใดบ่เห็นมาเด้
ฮอด
คิดฮอด คิดฮอดเบิดซุคนเลยเนาะ ถ้าคิดฮอดก็บ่ต้องดื้อเด้อ แต่ว่าอยากให้เพิ่นมาหาเด้อ บ่ต้องดื้อ ตั้งใจเรียนคือบ่าวเว้าหั้นล่ะเด้อ พี่น้องเอ้ย <laughs> กิน กิน กินเบิดกล่องแล้วเด้อ <laughs> พี่น้องเอ้ย ฮะ
มาก็คือแน่ๆ
ฮะ
มาแล้วก็แน่ๆ แหละ มาก็ขี่รถถีบอีก มาเที่ยว
โดย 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 กิน กิน นั่น เหี่ยอะไร <laughs> กินเบิดให้แม่ตู้เอาไว้เด้อ
ไปแล้วมันก็
โดย <laughs> กิน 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 ค่ำแล้วพี่น้อง เข้ามาหาน้องเตี้ยกะสิ 6 โมงแล้วเนาะ หลายบ่อนไปพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ ไปจ้ะ โอเค กินเบิดได้สบายนี่ บ่าวเมือปะได้บาดนี่เด้อ ยินบ่ กินเอาไว้กับปะไว้กินตอนแลงอีกเด้อ เผื่อเดิกมาอยากกินข้าวอีก ฝนก็สิตกค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้โปะโปะ
บ่ โอ้ย กินเด้อหล่าเด้อ เอาเมือปะกันเด้อบาดนี้เด้อ กินบ่เบิดก็เอาไว้ให้แม่ตู้เอาไว้เด้อ ไป สบายดีป้าลุงนะไว้
สบายดีป้าลุง
โดย ขอบบุญขอบคุณบ่าวบุญเด้อ ที่ซื้อข้าวผัดมาให้
ขอบคุณขอบคุณบ่าวบุญเด้อ ที่ซื้อข้าวผัดให้หลาน
โดย
ให้อยู่ดีมีแฮง
ขอแฮง
ให้ร่ำให้รวย สาธุ
โดย <laughs> ไปซะพี่น้องเอ้ย บ่าวเมือก่อนเด้อ บ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบาย
โดย ไปซะพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเดินทางก่อนบัดนี้เนาะ กินเบิดเอาไว้ให้แม่ตู้เอาไว้เด้อ โดย โดย ไปซะพี่น้องเนาะ ขอเดินทางก่อนบัดนี้เนาะ มาเยี่ยมมายามแวะซื้อกับข้าวกับน้ำมาให้น้องเตี้ยบัดนี้เนาะ โดย โดย <laughs> น้องเตี้ยอยู่ไปไส
ไปซื้อข้าวปุ้น.
ซื้อข้าวปุ้น พี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีทางบ่าวบุญเพิ่นสิพาไปซื้อข้าวปุ้นพี่น้องเนาะ อยู่บ้านธาตุ อยากกินข้าวปุ้นบ่
โดย.
โดย โดย พอดีมื้อนี้กะบ่าวบุญกะสิพาไปนำกันกับน้องเตี้ยนะพี่น้องเนาะ สิไปถ่ายบรรยากาศตอนแลงๆ เนาะ ทางเข้าบ้านธาตุอีฮังเป็นแบบใดพี่น้องเนาะ ให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงได้ฮับได้ชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศผู้คนที่เข้ามาหลั่งไหลทำบุญหลายบ่เนาะ บรรยากาศทางเข้าสิเป็นแบบใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวบุญมื้อนี้ก็ก่อนจบคลิปจากน้องเตี้ยเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ โดย <laughs> ไป ไปพี่น้องเอ้ย เห็นฮ้านขายหมากเบงพวงมาลัยแล้วบ่นี่เนาะ โอ้ โอ้ สบายดี สบายดีบักหำ เฮ็ดหยังอยู่บ่ สองเอื้อยน้องบ่ สองอ้ายน้องนี่เนาะ สบายดีเด้อทางแม่ค้าเด้อ โดย ขายขนมเบงบ่ อ้าว บ่มีพวงมาลัยบ่ ฮะ บ่ได้เฮ็ดพวงมาลัยซ้ำ บ่กิน บ่กินน่ะ พากันเลียขี้ดินละบาดนี่ ลูกบ่นี่น่ะ ลูกเบิดสองคนเลยบ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย พ่อไปไสซะ ฮะ พ่อบ่ได้มา ฮะ พ่อไปโรงเรียนบ่ ฮะ บ่ได้อยู่นำกันแหละ เอ้า พี่น้องเอ้ย อ๋อ บ่ได้อยู่นำกันแล้ว ความหมายว่าปะหย่าฮ้างกันนี่บ่ บ่เอื้อย อ๋อ ใช้พวงมาลัยบ่มีบ่ ให้ซื้อพวงมาลัยนี่ บ่มี มีแต่ขายหมากเบง อ๋อ สาพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดซ้ำเนาะ ไปซื้อพวงมาลัยห้อยใส่รถนี่นะพี่น้องเนาะ ห้อยใส่รถทางบ่าวบุญเพิ่นนี่แหละ ใส่ซื้อดอกบัวแล้วซอยเนาะ ซื้อดอกบัวซะ เอ้า พี่น้องเอ้ย อันเท่าไหร่หำนี่ ฮะ มาขายไว้ ลูกเจ้าเบิดสองเลยบ่ เอ้า คือหัวเพียงหัวแท้ ท้ายปีหัวปี โอ้ พี่น้องเอ้ย ขายได้ไหนเกาะ 5,000 เออ 5,000 เอาสองอันซะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสองอัน อ่ะ บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ลูกอะ
ເຂົ້າແລ້ວ
ເຂົ້າແລ້ວ ປ.1 บ่
ອະນຸບານ
ພີ່ນ້ອງເອີຍເนาะ ສະບາຍດີ ສະບายดี ສະບາຍດີ <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາຊະ ຢູ່ນຳກັນສາມແມ່ລູກນີ້ບໍ່? ໃສເຮືອນເຈົ້າຢູ່ໃສ?
ຢູ່ໃນບ້ານ.
ຢູ່ໃນບ້ານພຸ້ນ. ແມ່ນ. ພາລູກມາຂາຍຂະໜົມເບັງເນາະ.
ແມ່ນ.
ພໍ່ເພິ່ນໄປໃສຊະ? ປະກັນແລ້ວ.
ຢູ່ໃຜຢູ່ມັນແລ້ວ.
ຮະ?
ຢູ່ໃຜຢູ່ມັນຊື່
ໆ. ແມ່ນຫຍັງເກາະ?
ຢູ່ໃຜຢູ່ມັນ.
ຢູ່ໃຜຢູ່ມັນຊື່ໆ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ປະກັນເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ເອົາ ຂ້ອຍໃຫ້ເຈົ້າຄ່າພວງມາໄລເດີ ເດີ. ໂອ້ໂຫ ມືມີແຕ່ຂີ້ດິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປເລີຍ ພາກັນຫຼິ້ນຂີ້ດິນເດີ. ບໍ່ຫຼິ້ນ ບໍ່ຫຼິ້ນຂີ້ດິນ ມັນສົກກະປົກເນາະ. ເອົາ ຄ່າຂະໜົມເບັງນີ້ ເອົາ.
ດູເອົານະ.
ຕົວນີ້ບ່າວໃຫ້ເຈົ້າເດີ ຜູ້ລະ 10,000 ເດີ. ເອົາໄວ້ ບ່າວໃຫ້ເຈົ້າ ທຸຍາ ຂอบໃຈ ທຸ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຊື້ຂະໜົມເບັງ ຊື້ພວງມາໄລ 10,000 ເນາະ ແລ້ວກໍໃຫ້ເດັກນ້ອຍເພິ່ນຜູ້ລະ 10,000 ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບໍ່ ມາຂາຍນຳແມ່ ມາຂາຍນຳແມ່ຕະຫຼອດບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ ຊ່ວງເຂົ້າໂຮງຮຽນຊິໄດ້ເອົາໄປໄວ້ໂຮງຮຽນ.
ໂດຍ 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 ເອົາ ສາ ສູ້ໆເດີເອື້ອຍເດີ ສູ້ໆ. <laughs> ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ເນາະ. ກຳລັງຊິພານ້ອງເຕ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວບຸນເພິ່ນຊິພານ້ອງເຕ້ຍໄປຊື້ເຂົ້າປຸ້ນຢູ່ບ້ານທາດເນາະ. ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຢາກເຂົ້າປຸ້ນວ່າຊັ້ນ ທາດອີ່ຫ້າງ ພີ່ນ້ອງ ທາງເຂົ້າພຸ້ນພຸ້ນເນາະ. ມື້ນີ້ເພິ່ນຂາຍບໍ່ຫຼາຍເນາະເອື້ອຍເນາະ. ມື້ອື່ນເພິ່ນຂາຍຫຼາຍເນາະ ມື້ອື່ນເນາະ. ໂອ້ ມື້ອື່ນດັບ ມື້ອື່ນກໍຈະອອກມາຂາຍຄືເກົ່າບໍ່? ເອົາ ເວລາເກັບເມືອ ເກັບເມືອບໍ່ນີ້ ເວລາເມືອນະ?
ເອົາລົງໄວ້
ເອົາລົງມານີ້. ໂດຍ ໂດຍ.
ຖ້າເຫັນມັນຊິຂາຍ
ໃກ້ຊິເມືອໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ພໍໄດ້ຂາຍຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້ເອື້ອຍ?
ພໍໄດ້ຂາຍຢູ່.
ພໍໄດ້ຂາຍຢູ່ເນາະ.
ຝົນຕົກ
ຝົນຕົກແດ່ບໍ່ປານໃດເນາະ. ຖ້າວ່າວັນສິນນີ້ຂາຍດີສຸດໄດ້ຈັກຄູ່ຂະໜົມເບັງນີ້?
30 ປາຍ.
ປະມານ 30 ປາຍຄູ່ເນາະ. ຄູ່ລະເທົ່າໃດກໍອັນໃຫຍ່ນີ້?
15.
ຄູ່ລະ 15,000 ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ເນາະ ເພິ່ນມາຂາຍຢູ່ທາງເຂົ້າບ້ານທາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອໄດ້ແຂກຄົນທາງໃກ້ທາງໄກເຂົ້າມາແວະວຽນເนาະ ກາບໄຫວ້ພະທາດອີ່ຫັງເນາະ ກໍມາຊື້ຊ່ອຍເພິ່ນນີ້ເດີເນາະ. ທາງແມ່ຄ້າຊື່ແນວໃດກໍຂໍຖາມແດ່. ຮະ? ສາວຕຸກຕາເນາະ ລູກສອງຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນມາຂາຍຂະໜົມເບັງ ຄູ່ລະ 15,000 ເນາະ.
ພໍໄດ້ ລູກດວງນ້ອຍຊື່ຫຍັງ ຜູ້ນີ້ຜູ້ກົກບໍ່? ຊື່ແນວໃດບັກຫຼ້າ?
ພູຜາ.
ຮະ?
ສາວພູຜາ.
ພູຜາ. ນ້ອງໄດ້ຊະ?
ພອຍໃສ.
ວ່າ ພອຍໃສ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ມື້ອື່ນມາແລ້ວກໍຊິມາຊື້ນຳໃໝ່ໄດ້ຊະເດີ. ມື້ນີ້ເອົາພວງມາໄລເມືອໃສ່ບາດຢູ່ບ້ານກ່ອນມື້ນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ບໍ່ແມ່ນພວງມາໄລ ຂໍໂທດຂໍອະໄພ ດອກບົວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ຂະໜົມເນາະ ທາງບ່າວບຸນເອົາໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຫຼືອກ້ອນດຽວລົດພໍດີເນາະ. ວ່າ <laughs> ລູກເຕ້ຍກິນເບິດແຫຼະ. ທຸຍາກ່ອນລູກ ທຸຍາກ່ອນ. ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈເປັນບໍ່? ຂອບໃຈ ທຸຍາ. ພີ່ນ້ອງເປັນຕາແພງເດີລູກກະເນາະ. ທຸຍານົມໄວ້. ໂດຍ ຂອບໃຈກ່ອນ ຂອບໃຈ ທຸຍາ ຂອບໃຈກ່ອນ ບໍ່ໃຫ້ໄດ້ບໍ່ຂອບໃຈ. ຂອບໃຈ ນົມມື ນົມມືກ່ອນລູກ ນົມມື ຂອບໃຈເດີ. ເອົາ ປັນກັນກິນນະລູກເດີ ປັນນ້ອງກິນນຳເດີ. ໂອ້ <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງບ່າວບຸນມັນກະເອົາຂະໜົມມາປັນນ້ອງກິນນຳເດີຜູ້ ເອົາໄປກິນຜູ້ດຽວແຫຼະ <laughs> ໃຫ້ນ້ອງຫຼ້າກິນນຳເດີ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢູ່ກັບໃຜນີ້ ເຮົາຂໍຖາມແດ່ ຢູ່ໃນເຮືອນກັບໃຜ?
ກັບແມ່ເຖົ້າສອງຄົນ.
ຢູ່ກັບແມ່ເຖົ້າສອງຄົນ. ແມ່ເດ້ຊະ?
ແມ່ຢູ່ໄທ.
ແມ່ຢູ່ໄທ. ແມ່ເປັນຄົນໄທບໍ່?
ບໍ່ ຄົນລາວ ເພິ່ນໄປເອົາອັນນັ້ນ ສ້າງຄອບຄົວໃໝ່.
ໄປສ້າງຄອບຄົວໃໝ່ຢູ່ໄທ. ແລ້ວເຈົ້າກັບລູກຢູ່ກັບແມ່ເຖົ້າບໍ່?
ແມ່ນ.
ພໍ່ເພິ່ນນະປະແລ້ວບໍ່?
ກໍສ່ຳປະແຫຼະ 3 ປີແລ້ວ.
3 ປີ. ເອົ້າ ເພິ່ນໄປຢູ່ໃສຊະ?
ເມືອຢູ່ບ້ານ.
ເພິ່ນມາຢູ່ບ້ານ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາຫາລູກບໍ່ຊະ? ບໍ່ໄດ້ມາ.
ບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ຫາເລີຍ.
ອ້າວ ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ຕິດຕໍ່ຫາກັນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ? ຮະ?
ບອກບໍ່ຖືກ.
ບອກບໍ່ຖືກ. ກໍເລີຍມາພາລູກມານີ້ ມາຂາຍຂະໜົມເບັງເນາະ ແຕ່ລະມື້ເນາະ. ທຸກວັນສິນບໍ່? ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ວັນເສົາວັນອາທິດກໍຂາຍ.
ວັນເສົາວັນອາທິດກໍຂາຍ. ເປັນວຽກປະຈຳຂອງເຈົ້າເລີຍບໍ່ນີ້ເນາະ?
ແມ່ນ.
ບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກອື່ນຕື່ມເນາະ?
ຍາກນຳລູກ.
ມັນຍາກນຳລູກສອງຄົນນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໄປຫາເຮັດໂຮງງານກໍບໍ່ໄດ້ ມີຜູ້ໄປ
ຄາແຕ່ລູກເນາະ.
เฮาขอโทษถามเจ้าอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางพ่อเพิ่นเป็นคนบ้านใดซะเนาะ อยู่ไกลบ่
คนพะลาน
คนพะลาน เอ้า เมืองพะลานนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่เมืองพะลาน บ้านหยัง บ้านโทะบ่ว่าได้ บ้านโทะ
ฮะ
บ้านหยัง
ก็โตแถวตลาด
เออ แถวตลาดเนาะ เพิ่นยังบ่ได้ติดต่อมาหาเนาะ ถ้าว่าเพิ่นเบิ่งเจ้านี่อยู่ ฝากบอกเพิ่นหยังอยู่บ่ อยากให้กลับมาเบิ่งลูกนำกันอยู่บ่
บ่
บ่ให้เพิ่นมา เอ้า พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย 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 เอา จังได๋ก็สู้ๆ เด้ออ้ายเด้อ เอื้อย ขอโทษอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง จักปีแล้วเจ้า
24
24 โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ 24 ปี บ่าวบุญก็เป็นอ้ายแล้วซะเนาะ บ่าวบุญ 31 แล้ว
โดย
24 ปี ลูกสองคนเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย จักโมงสิเมือละ ค่ำไปได้นี่
จักหน่อย หากินของเบงแล้ว แล้วก็เมือ
หยิบผักเบงแล้วก็เมือ
แม่น
เออ หยิบไปแล้วก็ไว้ใส่นี่บ่
แม่น เก็บไว้นี่
เจ้าอยู่ในบ้านธาตุนี่เนาะ
แม่น
โดย โดย พี่น้องเอ้ย ไปซะ มื้ออื่นสิมาซื้อซอยใหม่เด้อซะเด้อ โดย โดย พี่น้องเอ้ย ไปก่อนเด้ออีหล่าเด้อ บ๊ายบายเด้อ ผู้อ้ายก็บ่ให้กินพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อหน้าบ่าวสิซื้อขนมมาฝากใหม่เด้อซะเด้อ โดย โดย ไปก่อนเด้อสาวเด้อ สู้ๆ เด้อ ไปซะพี่น้องเอ้ย ไปซะพี่น้อง บ่าวบุญก็จะได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน ขอเดินทางก่อนบัดนี้เนาะ โอ้ ซื้อดอกบัวเนาะ ซอยทางสาวเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เลี้ยงลูกสองคนพี่น้องเอ้ยเนาะ ผัวก็บ่ได้ติดต่อกัน 3 ปีแล้ว เอ้า พี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดบัดนี้เนาะ มื้อหน้าก่อนสายสิมาซื้อซอยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นเนาะ โดย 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 ไปซะมื้อนี้พี่น้องไปก่อนเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอกล่าวคำว่าสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ โดย โดย